Hey! There's no turning back, no second chances. With every move we make, we gotta track all our advances. There's no giving.
ณ ซอฟต์ไอแลนด์ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คนทั่วโลกต่างเดินทางมาเยือนที่เกาะแห่งนี้ เพื่อสัมผัสกับทิวทัศน์เขาอันงดงามของกรีนเฮลและซากแกะสลักจากหินอ่อนและ ชิลลี่ด็อกเกอร์
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับคุณลูกค้า แล้วเจอกันใหม่นะครับ เฮ้ย
อืมด้วย ฮ่า ฮ่าฮ่า ได้ละ เกือบไปแล้วไหมล่ะ คราวหลังก็ระวังหน่อยนะพี่ใหญ่ ถ้าฮอทดอกตกไปในทราย ก็เสียรสชาติกันพอดี
โอ้ ขอบคุณที่ช่วยนะคนแปลกหน้า แต่ถ้านายอยากจะเก็บมันไว้ นายก็ต้องจ่ายมานะ
เออขี้เหนียวจังก็ได้ อันนี้ เดเดี๋ยวนะ กระเป๋าตังค์ฉันหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยชิลลี่บอย
ฮะ
กำลังมองหานี่เหรอ ฉันจะคืนให้นายก็ได้นะ ถ้าเกิดนายยอมเล่นเกมกับฉัน นายจะเรียกฉันว่าเทมเพสก็ได้นะ แล้วนายชื่ออะไรล่ะ
ฉันโซนิกแม่สายฟ้าเกตผู้หัวขโมย ทีนี้คือกระเป๋าตังค์ฉันมาได้แล้ว
เสียมารยาทนะ ฉันยังพูดไม่จบเลย ไม่ค่อยเร็วตอนอยู่บนพื้นแห้งๆใช่ไหมล่ะ <laughs>
เอ้ยคอยดูเถอะยายปลา
โลมาต่างหากเล่าเจ้าทึมเอ้ย
ฮะ
ยังช้าไปนะ
รู้เลยไหมตอนนี้ฉันอยากกินซูชิมากกว่าชิลลี่ด็อกซะอีก
ไม่เอานะ อย่าเป็นอย่างนั้นดิ ไม่อยากเสนออะไรเลยเหรอ
ไม่อะฉันรักการผจญภัย
ฮะ นายก็รู้ว่าฉันหมายถึงอะไร ฉันเห็นฝีมือของนายแล้ว และฉันก็รู้ด้วยว่านายอ่อนให้ฉัน แล้วเรื่องที่เราตกลงกันเอาไว้อะโชว์ให้ฉันดูหน่อยสิว่านายเร็วแค่ไหนในการแข่ง และคนที่แพ้ก็ต้องเลี้ยงนะ
นี่ไม่รู้จริงๆเหรอว่าเธอกำลังท้ากับใคร ถ้าเธออยากแข่งกับฉันแล้วก็ งั้นฉันจัดให้ตามคำขอละกัน
ก็ถ้าใครถึงยอดภูเขาสองลูกนั่นก่อนเป็นคนแรกก็จะเป็นฝ่ายชนะ เข้าใจง่ายใช่ไหม
เข้าใจง่ายดี เฮ้ลุงเหลือให้พวกเราด้วยนะ เดี๋ยวจะรีบกลับมาเอา
จัดไปครับบอส
เอาเข้าไป
เข้าที่ ระวัง ไป
พยายามอย่าทำกระเป๋าตังค์ตกอีกรอบซะล่ะ เพราะถ้านายแพ้จะต้องเลี้ยงฉันนะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน ว้าว เธอค่อนข้างเร็วเลยตอนอยู่ใต้น้ำสงสัยงานนี้จะสูสีกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกนะเนี่ย น่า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 
ฮะ <laughs> ไง
เย้
ดูเหมือนนายจะมีปัญหาติดข้างบนใช่ไหมะ <laughs> นายอยากให้ฉันพาลงมาหรือเปล่า
ไม่มีวันนะ แต่ขอบคุณสำหรับไอเดียแล้วกัน ฉันคิดว่านี่คงไม่ใช่วันของเธอหรอกนะ <laughs> ใช่มุกโคตรแปลกเลย ดีขึ้นน้อย ยิ่งฉันอยู่บนที่สูง ฉันจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเท้าเปียกยังไงล่ะ อ้าว ดูสิว่าอะไร ไม่รู้หรอกนะว่าไอ้นี่โผล่มาจากไหน แต่ฉันขอไม่บ่นแล้วกัน อย่าขัดแม่นตัวนี้นะครับ เพราะแม่นตัวนี้กำลังบินไปสู่ท้องฟ้าอันไกลเพ้อ ฮะ อะอะไรเนี่ยแว่
งั้นการแข่งขันคงต้องหยุดเอาไว้ก่อนใช่ไหมะ
ใช่ ฉันก็ไม่ชอบปล่อยอะไรให้มันค้างคาหรอกนะ แต่ฉันต้องไปดูเจ้านั่นก่อน เพราะฉันก็ไม่เคยเห็นกองทัพอะไรแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน
โอ้แม่เจ้านี่พวกเขาตั้งใจจะระเบิดทิ้งเหรอ
เหมือนพวกมันจะปล่อยอะไรลงมามากกว่า งั้นฉันต้องไปแนะนำตัวให้พวกนั้นรู้ซะหน่อย
เดี๋ยวฉันไปกับนายด้วย
นั่นมัน
นั่นพวกหุ่นยนต์ใช่ไหม
ใช่แต่ใครมันสร้างหุ่นยนต์ประหลาดประหลาดตาแปลกๆกันล่ะ
ดูเหมือนพวกมันกำลังหาอะไรบางอย่าง
ใช่เหรอ
ฮะ โซนิกระวัง
เฮ้อ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ฉันคิดว่ามันไม่ใช่นายหรอก พวกหุ่นยนต์ที่บินอยู่น่าจะเป็นพวกหุ่นยนต์สอดแนม
ดูเหมือนพวกมันจะส่งสัญญาณเตือนภัยแฮะ ดูเหมือนพวกเลดี้บัคจะเป็นมากกว่าเลดี้ไลท์ซะอีก
ฮะ
นี่พวกหุ่นยนต์มีสัตว์อยู่ข้างในเหรอเนี่ย
โซนิกเราต้องช่วยพวกเขา
ไม่ต้องห่วงนะ เพราะพวกเราจะทำลายหุ่นกระป๋องพวกนี้ให้หมดไปเลย นั่นก็น่าจะหมดแล้วล่ะ ฉันจะขอไม่เคลียร์เศษเหล็กพวกนี้หรอกนะ
ถ้าเราเจอคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็นะฉันจะให้มันเคลียร์ให้หมดเลย
หมายถึงคนที่ว่าเจ้าเนี่ยนะ
นั่นมันอะไรนะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเหมือนพวกเขาจะเก็บอะไรบางอย่างไว้ข้างในเย้
มีสัตว์อยู่ข้างในเพียบเลยเหรอ
อีกไม่นานหรอกนะ รอก่อนนะสัตว์น้อยๆ เดี๋ยวฉันจะพานายออกมาเอง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอเคหนึ่งก็ดียังไงมาสั่งให้หยุดและสองนนั่นเด็กเหรอ
ฉันไม่ใช่เด็กเว้ย ฉันคืออามาเลตนักประดิษฐ์อัจฉริยะผู้ยิ่งใหญ่
นี่โรงเรียนอนุบาลไล่หนูออกมาหรือเปล่า หรือนี่ช่วงหนูพักเที่ยง
หน่อย
ออมเล็ตเหรอ <laughs> นี่หนูกำลังหมายถึงไข่ใช่ปะ
งั้นพ่อของหนูก็คงชื่อไข่เน่าอะไรประมาณนี้ใช่ปะ
หืม อย่าได้บังอาจมาล้อชื่อป้าป๋าของหนูนะ ไอ้ ไอ้ ไอ้หนูแคระหนูจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องเขา ว่านายกับแฟนสาวโลมาของนายทำลายแบดนิดของเขา
<laughs> เห็นไหมขนาดเธอยังรู้เรื่องสัตว์วิทยาเลย
เออหุบปากไปเลยนะ เดี๋ยวนะ แฟนเหรอ
หืม
ฉันจะทำลายแก จากนั้นจะบอกป้าป๋าว่านายทำลายชิ้นงานของเขา และเขาก็จะบอกว่าหนูเป็นลูกที่ดี และให้ลูกบอลยักษ์อันใหม่
ลูกบอลยักษ์อันใหม่เหรอ
ใหญ่กว่าเจ้านี่แล้วกัน
โอเค ฉันขอมาเอง
คิดว่าไงอะ
ยา
นี่นายมีแผนดีๆไหม
ฉันก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะว่าการต่อสู้กับเด็กแสบจะอยู่ใน list ของวันนี้ เพราะในทางของฮีโร่นั้นฮีโร่จะไม่ทำร้ายใคร
โซนิก
ฮึก็ไม่เจ็บนี่นะเออ
เฮ้ย โชคดีหน่อยที่เป็นลูกบอลฝึกซ้อมนะแต่ว่าป๋าให้ของจริงมาก่อนเถอะ
อย่าลืมนะว่าเธอกำลังเจอกับแท็กทีม
ว้า แท็กทีมงั้นเหรอ น่าจะเรียกว่าสองคนในหนึ่งเดียวมากกว่า
ใช่เธอติดกับดักฉันแล้วยายหนู
เมื่อจัดการกับเธอแล้วจะไม่เหลืออะไรให้ใส่ทูน่ากระป๋องเลย
แย่หน่อยสำหรับเธอ เพราะทูน่าได้รับการรับรองแล้วว่าไม่มีปลาโลมา ให้ฉันรับช่วงต่อให้เปล่า
เขาเขาเป็นของนาย
เฮ้ย ไอ้ลูกบอลแฮงซวย ไอ้หนูเวนรอฉันหลุดออกจากนี่ก่อนเถอะเฮ้อ
ฮะ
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 ป๊าป๋า
ฮะ
ป๊าป๋า
Go!
ฮะ ฮึม
ของเล่นใหม่เหรอ
ของเล่นไฮเทคเลยล่ะ และยายหนูนั่นก็ยังบอกอีกว่าพ่อเขากำลังศึกษาวิจัยอะไรบางอย่าง ฉันพนันว่านี่คงจะเป็นแผนการร้ายแน่ๆ มุกไม่เคยเก่าเลยสินะ
ดูเหมือนเขาจะเดินทางไปอีกฝั่งของเกาะนะ
ก็แน่นอนนะสิ
หืม นนั่นมันเสียงอะไรนะ
ไอ้ยายหนูคงจะทำให้พื้นร้าวกับไอ้ลูกบอลบ้านั่น เราต้องรีบไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้เลย
โอ้ไม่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  โซนิก
เออ
แม้ว่าการเดินทางนี้จะมีค่าและของฝาก แต่ดูเหมือนว่าโซนิกจะได้เจอกับเรื่องราวมากมายในการพักผ่อนของเขา ทั้งเพื่อนใหม่ๆ และศัตรูที่นำมาสู่ในการผจญภัยใหม่ของเขา อย่าได้กลัวกับสิ่งที่กำลังจะเจอท่านผู้อ่านเอ๋ย เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงกับเหตุการณ์ต่อจากนี้ โปรดติดตามตอนต่อไปในคอมิก Sonic Legacy